ครับ
ผมเชื่อว่าคำนี้มันถูกต้องนะ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
โอ้โหใครๆก็ชอบไม่มีหนี้ดีที่สุดในชีวิต
มันคืออิสระทางการเงินถูกไหมครับ แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมมีการสำรวจเรื่องของหนี้ครัวเรือนว่าแต่ละบ้านเป็นหนี้กันมากน้อยแค่ไหน
ครับ เขาบอกคนไทยเป็นหนี้เยอะขึ้น
สูงสุดในรอบ 16 ปี
เนี่ย
เนี่ยพี่หนุ่มดูสิ
แล้วหนี้อ่ะ500,000อ่ะ
นี่เนี่ย หนี้อะไรบ้าง
หนี้อุปโภคบริโภคของกินของใช้ข้าวของแพงยุคของแพง
บัตรเครดิต
ถูกไหมฮะ บัตรเครดิตเพราะว่าเงินไม่มีงานไม่มีบัตรเครดิตเอาจ่ายซ้ายไปขวาจ่ายซ้ายไปขวาไปซ้าย คือมันเป็นอีลุงตุงนางเลย
แล้วคุณผู้ชมมีกันกี่ใบ
ใช่ไง
ใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ใบเดียวอ่ะหนี้บ้านอีกหนี้รถอีก
ผ่อนบ้านผ่อนรถตกงานด้วยหาเงินจากไหนนี่ยังไม่รวมหนี้นอกระบบนะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเราทุกคนเป็นคนมีค่าใช้จ่ายเห็นไหม
มีหนี้ มีหนี้
คุณผู้ชมนี่ข้อมูลเนี่ยมาจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ครับ
ไปสุ่มไปดูกลุ่มตัวอย่าง 1,350 คนจำนวนหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ 500,000 ครึ่งล้านน่ะ
ครับ
หนี้ในระบบ 78.9% หนี้นอกระบบ 21.1% แล้วการทำงานหาเงินแต่ละเดือนใช้หนี้กันเฉลี่ยนะ 12,800 บาทโอ้ตายแล้วหมื่นกว่าบาท 12,000 13,000 อ่ะ
แล้วคุณดูสิหนี้นอกระบบอ่ะต้อง 78.9% นะ
แล้วหนี้นอกระบบเนี่ยคือมันดอกมันแพงมาก
ครับ
ถูกไหม
ในระบบ 78.9 นอกระบบ 21.1
21.1 ถูกต้องคุณผู้ชมทีนี้หนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้อะไรหนี้อุปโภคบริโภคอย่างที่บอกหนี้บัตรเครดิตหนี้รถยนต์หนี้บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะแต่ละคนก็เป็นหนี้ต่างกันนี่ก็คือมันสะท้อนให้เห็นว่าบางทีมันก็เลยชักหน้าไม่ถึงหลังไง
ครับ
เราให้ทีมตระเวนข่าวไปสำรวจหนี้สินไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าบางคนเป็นหนี้นอกระบบอยู่ 2-3 หมื่นบาทนะครับของก็ขายไม่ค่อยได้ขายก็ไม่ค่อยดี
ครับ
ไหนจะมีค่าส่งให้ลูกหลานเรียนหนังสือบางคนบอกว่าต่างจังหวัดถึงเวลากลับบ้านไปต้องเอาเงินไปให้อีกเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเราให้ชาวบ้านสะท้อนหน่อยครับ
พยายามบริหารจัดการตรงเนี้ย ให้มันอยู่ได้อ่ะ คือว่าอะไรที่เรา ไม่มีความจำเป็นเราก็ไม่ซื้อ เราจะใช้แบบ ต้องรายได้เราแค่ไหนเราก็ลองประหยัด
บางทีถ้าหมุนไม่ทันก็หยิบยืมเพื่อนยืมร้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่เยอะครับผมเพราะว่าผมขายพวกนี้ผมลงทุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <coughs> ลงทุนน้อยแต่ว่า <coughs> ขนมปังมันก็ต้องใช้ของหมดอะไรทีมันก็ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ไหวอะพี่เศรษฐกิจแบบนี้สังคมอย่างนี้มันก็แย่อะพี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยืมเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเพราะอยู่นิ่งๆมันก็ไม่มีรายได้
ก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะน้องเพราะว่าร้านค้ามันเยอะอ่ะร้านหลังน้ำเยอะใช่ไหมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมอ่ะ งานมันไม่ต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แย่เหมือนกันอ่ะถ้าไม่ค่อยมีงานมันก็แย่ใช่ไหม
ผมว่าก็พูดแทนใจใครหลายคนไปแล้วนะ
ครับ ใช่นี่ยังไม่รวมถึงหนี้เงินกู้มาอีกนะหนี้เงินกู้ที่เยอะมากถูกไหมฮะ
ใช่
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้